เรียนอะไรดีอะแก
ทำไมอ่ะกลัวเรียนไม่ได้หรอ
หืม ไม่รู้ว่าเรียนอันไหนเราจะได้เยอะกว่า แล้วแกติดอะไรอะ
เราติดหมอ
ติดหมอด้วยเหรอ
แกลืมไปแล้วเหรอ
เออว่ะ ฉันว่าจะเอารัฐศาสตร์เนี่ยแหละ คงให้ลุงคุยให้อ่ะ
มีลุงเป็นนักการเมืองสบายเลยเนอะ